สองสามมือสูง
วันนี้เป็นเจ้าถิ่น
ค่ะ
พูดแนะนำจังหวัดหน่อยนึงอ่ะ
<laughs> ก็อยากให้มาเที่ยวนครพนม
อ่า
มีที่เที่ยวเยอะมาก
ตอนนี้ก็อยู่ทางสะพานนะครับสะพานปูนที่เชื่อม ริม ริมโขงสวยมากๆเลยนะ
คึกคักนะผมว่าปีนี้ขนาดว่าเลื่อนมาตั้งหลายรอบเนี่ย
บรรยากาศ ครับ
นักวิ่งก็คึกคัก
วิ่งให้สนุกทุกคนครับ สี่สองโลไม่ได้ พี บี นะครับวันนี้ ตอนนี้เวลาแปดโมงนะครับกำลังเดินทางไปนครพนมนะเพื่อที่จะไปแข่งขันงาน นครพนม-คำม่วนมาราธอนนะครับระยะมาราธอนแล้วก็คุณเนี่ยไปที่ระยะ half marathon เย้ดูหน้ายังไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่เจอกันครับถึงนครพนมแล้วครับเย่เร็วมากเลย จากบ้านมาก็ สองร้อยกิโล นะครับขับรถมาเรื่อยๆง่วงก็จอด จอดปั๊ม เดี๋ยวจะไปหาข้าวกินกันก่อนนะครับ
คุณสะเอาตุ๊กตามานอนด้วยค่ะ จะได้นอนหลับสนิทก่อนมาราธอน
มาถึงที่นครพนมแล้วนะครับก็ เป็นบรรยากาศแบบคุ้นเคยเพราะว่าเรามาแข่งที่นี่กันหลายๆครั้งกับคุณเอนะครับแล้วก็ผลงานก็ดีด้วยส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นเมืองที่วิ่งง่ายนะครับเส้นทางก็คือเรียบแล้วก็ถนนก็เรียบเป็นลาดยางซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็วิวบรรยากาศสวยมากๆรวมไปถึงมีสถานที่นะครับให้เราสักการะนะครับทำบุญด้วยตรงพญาศรีสัตนคราชนะครับตรงนู้นที่ไปไหว้มาเมื่อสักครู่นะครับก็ทำให้จิตใจเราเนี่ย มีสมาธิมากขึ้นนะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะไปรับบิบนะครับ และจะเข้าที่พักเลยวันนี้คงไม่ได้ดูเส้นทางเพราะว่ามาบ่อยแล้วนะครับที่นี่ก็จะรู้เส้นทางประมาณหนึ่งแล้ว ป่ะ ดีตอนเช้าครับตอนนี้เวลาตีสามห้านาทีกำลังจะออกเดินทางไปที่สนามแข่งแล้วนะครับเย้ พร้อมแล้วครับ นอนเยอะมากเลยนอนตั้งแต่ห้าโมงเย็น ตื่นมาตีหนึ่งนะครับก็กินอะไรเรียบร้อยละหลายอย่าง พร้อมแล้วครับ วิ่งให้สนุกทุกคนครับ สี่สองโล กำลังลงไปฝั่งลาวครับ ข้ามมาแล้วนะ ตอนนี้อยู่กลางแม่น้ำโขงเลยนะครับ สะพานสวยมากเลย ลงมาฝั่งลาวนิดเดียวนะครับ พอวนกลับ สองโลพอวนกลับ อากาศดีนะวันนี้ ผมว่า คนเยอะเหมือนกันนะ หลายร้อยฮะ เกือบพันนะ กลับมาที่เมืองไทยแล้วครับ ไปเร็วมาเร็วมาก แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะ วิ่งไปประเทศลาวมานะครับ สี่โลพอดี ครับ เอาด่านแล้วนะครับ ด่านมุก เดี๋ยวเข้าเมืองนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ด่านมุก ด่านนครสวัสดีครับ ห้าโลแล้วครับ ยี่สิบสามนาทีกว่า
ยินดีต้อนรับนักวิ่งทุกท่านนะคะสู่นครพนม
ไปเรื่อยๆนะแฮมวันนี้
ครับ
เป็นไรสี่สี่
สี่สามศูนย์ไอ้สี่สามห้าครับพี่
โอเคไปด้วยกัน
รายงานตัวขอแนะนำตัวหน่อยครับ
แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมแฮมจากเพชรศึกษานะครับ
เพชรศึกษาเจอกันแล้วที่ อ่า อะไรนะบุรีรัมย์
บุรีรัมย์ ครับ
ว่าเดี๋ยวค่อยคุยกัน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สิบสี่โลยังมืดๆอยู่นะครับ มีกองเชียร์ด้วย คนมาก อากาศดีนะครับใช้ได้ไปเรื่อยๆ ถึงฝั่งโขงแล้วครับ สิบห้าโล เพชรเฉลี่ยอยู่ สี่สี่นะครับ ก็โอเคนะ ไปเรื่อยๆก็น่าจะได้ พี บี นะ แต่ข้างหน้าเยอะนะไม่น่าได้ลุ้นถ้วยแล้วล่ะ ไปเรื่อยๆครับ
ขอเสียงด้วยครับขอเสียงหน่อย
ยี่สิบโล โอ้ย เราก็มาริมโขงครับ สวัสดีครับ สู้ สู้ครับ ผู้นำนะครับเมื่อกี้ น่าจะอยู่เพจสามนะ สิบต้นๆนะครับเร็วมากเลย ตามไปแฮม สู้สู้สู้
อ้าวพี่สาวสวัสดีครับ
อ้าวออก สามสามอยู่ กลับตัวแล้วครับตอนนี้ สวัสดีครับไปไป เหลือประมาณยี่สิบโลนะครับตอนนี้ ขอบคุณครับ ไปครับไป
เอ้า เอออย่าหยุดครับอย่าหยุด หนีครับหนีตอนนี้นาราชควายบี้กำลังมา เฮ้อ ที่สองกำลังจี้เรามาติดๆเราต้องหนีไปอีกครับหนีไปอีกเพิ่มความเร็วเข้าไปอีก หนีเลยทิ้งห่างเลย
สู้ครับ สู้ครับ สู้ครับสู้ครับ ไปครับไปครับ จะเข้าสามสิบโลครับ เพชรตกลงมาเยอะมากเลยเน้นจบแล้วนะครับตอนนี้ ขอบรรยากาศนะครับ ฮู้ ร้อนมาก ผ่อนยาวๆแล้วนะครับสิบโลสุดท้าย ไปไปครู ตอนนี้ก็อยู่ ทางสะพานนะครับสะพานปูนที่เชื่อม ริม ริมโขงสวยมากๆเลยนะบรรยากาศดี อากาศก็ดีนะครับ วันนี้ไม่มีแดดเลย ตอนนี้ สามสิบโล โลสุดท้ายแล้วครับ เข้ากล้องหน่อยครับ <laughs> รันวิสาครับ ขอถ่ายนะครับ ชื่ออะไรครับ ดัมโบ ชื่ออะไรครับคุณพี่ ยาย่าครับ
แมงกอกราฟิกแมงกอกราฟิก
<laughs> เยี่ยมมากเลยครับ เยี่ยมมากเลยครับ บายบายครับ โลเดียวโลเดียว ชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อสองครับ
สอง ก็เจอกับน้องสองนะครับ ใกล้ถึงเส้นแล้ว คุยเล่นกันฝนตกเหรอ
เรื่องรองเท้า ใช่พี่ฝนตกแบบตกหนักเลยยังกะ ตอนก่อนจะปล่อยตัวบุรีรัมย์พี่
อ๋อ
แต่ตกแป๊บเดียว แล้วก็หยุด เหมือนแบบพอได้หอมปากหอมคออย่างเงี้ย
โอ้ ไกลมาก น่าจะได้สี่สิบโลนะ ระยะขาดเยอะนะครับ ขาดไปสองโล แต่ไม่เป็นไรนะ ก็ เอาเป็นว่าวิ่งสนุกสนุก
ลงทุนเรื่องหวย
จะจะ ตะคิวกิน ตะคิวกินครับ ตะคิวกินขาแล้ว ไม่น่าเร่งเลย
ให้ค่ะแป๊บนึงนะจ้าค่ะแป๊บนึงเด้อ
ไม่ได้ พี บี นะครับวันนี้
แขวงคำม่วนนะครับ
ใช่ค่ะ
ในโอกาสนี้ผมขอประกาศ เรียนเชิญนักวิ่งที่ได้รับรางวัลนะครับ นะครับคุณธนากร
ได้ครับ
สวัสดีครับน้องสาว
ยินดีด้วย เป็นไงบ้าง
โอ้ยซ้อมไม่ถึง
ลงระยะอะไรครับ
ครั้งลงยี่สิบเอ็ดโล
เวลาเป็นไงครับวันนี้
เอ่อเพชรหกห้าสอง สองชั่วโมงยี่สิบแปด
ใน
ผิดผิดเป้าไปเยอะเลย
ฐานะของเจ้าถิ่นแล้วกัน
อืม
ต้อนรับนักวิ่งเป็นไงบ้างครับวันนี้อาจารย์
อ่า คึกคักนะผมว่า ปีนี้ขนาดว่าเลื่อนมาตั้งหลายรอบเนี่ย
บรรยากาศ ครับ
นักวิ่งก็คึกคักเมื่อคืนไม่แน่ใจว่าโรงแรมอื่นไฟตกเปล่าทางบ้านพี่ไฟตก
โอ้
เพราะว่ามันไม่เคยมีคนมาใช้โรงแรมใช้อะไรเต็มขนาดนี้ไง
นานแล้วเนาะคนเยอะมากๆเลยนะครับ
ใช่ใช่ตัว ตก
บรรยากาศดี
อืมบรรยากาศดี ดีมีฝนนิดเดียวแล้วก็ไม่
ครับ
อ่าแต่ว่า อากาศหนักนิดนึง
<laughs>
พี่ว่าอากาศหนักนิดนึงนะเพราะว่า
ใช่ใช่วิ่งยากวิ่งยาก
วิ่งยากวิ่งยากตัว
ขอบคุณมากครับอาจารย์
ที่หนึ่งของเราในปีนี้นะครับเป็นนักวิ่ง
โอ้ โอ้ยเหนื่อยมากเลยครับ
จากสปปลาวนะครับนักวิ่ง
คนเยอะมากๆเลย
ฮาล์ฟมาราธอนหญิงนะครับ
หาใครไม่เจอเลย
ชื่อว่ารถแก้ว
โอ้ โอ้ครับเนี่ย
บัวได้เลย
ไม่ได้
แพ้ทีมชาติ
ทีมชาติ
ทีมชาติสามตัวเรียบ
ผมเดินผมเดินมา มาหมดเลย
มาหมดเลย
มาหมดเอาอะไรเอากลุ่มอายุอ่ะ แต่ว่าได้เงินนะได้เงินนะได้เงินได้เงิน
พอได้ค่าน้ำมันกลับบ้าน
ยินดีด้วยนะครับครับผมครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับสวัสดีครับ น้องกบนะครับน้องกบน้อยสุวณี
ค่ะ
ความชนะนะครับวันนี้เป็นไงผลงานครับ
เอ่อวันนี้เข้า overall ที่หนึ่งค่ะ
โอ้หนึ่งเลย รอเวลาเท่าไหร่
เวลาไม่ดีค่ะ เวลาเกือบสี่สิบห้า
เป็นเป็นไงเกมวันนี้มันขึ้นสะพานเนาะมันขึ้นสะพานไปอืมเราเป็นเจ้าถิ่นด้วย
ใช่
พอใจไหมครับวันนี้
ก็พอใจอยู่นิดนิดหน่อยค่ะ
<laughs> เพราะว่าหลายๆหลายๆสนามพี่ก็ไปติดตามอยู่นะก็ลังอย่างล่าสุดที่ขอนแก่นนี่เป็นไง
โอ้
ล้ม ล้มเหรอ
ไม่ถึงกับล้มค่ะเพราะเลยแบบเข้าเส้นก็
อ่า
วูบนิดหน่อยค่ะ
อ๋อวูบตรงหน้าเส้นเลย
ใช่
อ๋อโอเคแต่วันนี้ก็ประคองมาเรื่อยๆเพสประมาณเท่าไหร่วันนี้
ใช่
น่าจะเท่าไหร่สี่สอง
ใช่
สี่สองใช่ไหมครับ งานต่อไปไปไหนน้องกบ
ยังไม่แน่ใจค่ะ
อ่าโอเควันนี้เป็นเจ้าถิ่นพูดแนะนำจังหวัดหน่อยนึงอะ
เออ
<laughs> ยินดีต้อนรับหน่อยยินดีต้อนรับหน่อย
ก็อยากให้มาเที่ยวนครพนม
อ่า
มีที่เที่ยวเยอะมาก
อ่าโอเคนะครับขอบคุณครับน้องกบสวัสดีครับอังอัง อรนุชเอี่ยมเทศครับวันนี้เป็นไงบ้างสวัสดีครับ
วันนี้นะคะล้าจากเมื่อวานค่ะ วันแล้วก็นั่งรถมาแล้วก็แบบไม่ไหวค่ะ
ไม่ไหวเลย
แต่เรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเรา
แต่ว่าได้ลำดับที่สองนายขอดูป้ายหน่อยสองอะไร
ค่ะ สอง
โอ้สองยี่สิบเอ็ดโลนะครับโอ้โหก็เท่าไหร่นะห้าพัน
ค่ะใช่
โอ้โห คุ้มคุ้มคุ้มได้ค่าเครื่องนะครับได้ค่าเครื่อง <laughs> เป็นไงวันนี้ได้ข่าวว่าเข้าเข้าร่วมแก๊งเสือเพ่นของเราทีมเสือเพ่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าที่แรกก็ดีใจที่แรกพี่เกมค่ะเขาแซวมาหนูก็แบบ
อ่า
หนูก็เลยว่าพอพี่เขาเปิดตัวก็ดีใจค่ะก็จะพยายามแบบ
ดีเลยเดี๋ยวไปเปิดตัวเนี่ยงานเนี่ยเปิดตัวงานแรกเลยนะครับเดี๋ยวจะให้เขาลงเพจนะยังไงยินดีด้วยนะครับเวลาเท่าไหร่ครับวันนี้
ชั่วโมงสามเอ็ดค่ะ
ชั่วโมงสามสิบเอ็ดก็เพจประมาณสี่หนึ่งปลายๆเนาะ
ใช่ค่ะ
สี่หนึ่งเจ็ดสี่สองอะไรประมาณนี้นะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับยินดีด้วยครับอังอังสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้ว
ครับ
ก็เจอกันที่งานขอนแก่นขอนแก่นสิบแล้วขอนแก่นที่เอ็ดไปปะไปใช่ไหมเป็นไงอาร์ตวันนี้บรรยากาศ
ก็ เพชรครับ
อ่าเท่าไหร่เพจอะไรสามสี่
ครับจบสามสามเก้า
ก็ยินดีด้วยนะอาร์ตเป็นไงกลับวันไหนเนี่ย
กลับน่าจะกลับวันนี้แหละ
กลับวันนี้เลยใช่ไหมยินดีด้วยเดี๋ยวเราเจอกันใหม่อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อนายณัฐพงศ์โพธกังครับผม
อ่าชื่อเล่น
แอมครับผม
ฮะ
แอมครับ
แอมแอมมาจากจังหวัดอะไรครับ
อุดรธานีครับ
อุดรโหวันนี้มากับทีม เจ พี นะครับ X d i Fit เนาะแล้วก็มากันหลายคนเลยอันดับสอง รุ่นอายุ ต่ำกว่า สิบเก้าปีนะครับ เป็นไงเวลาวันนี้
หนึ่งชั่วโมงสามสิบสองครับผม
หนึ่งชั่วโมงสามสิบสองก็ระยะมันเกินหน่อยนึงเนาะน่าจะสี่หนึ่ง สี่หนึ่งใช่ไหม
ครับผม
โอ้โหเป็นไง
ครับผม
เพลินๆเลย ชอบไหมฮะมาที่นี่มาบ่อยไหม
กินน่าชื่นใจครับ
อ๋อเหรอ เป็นไงชอบไหมนครพนม
ชอบครับผม
เออไว้เดี๋ยวเจอที่ไหนทักทายนะครับแอมขอบคุณมากครับ <laughs> Pacer สี่ชั่วโมงครึ่งนะครับเมื่อกี้ ก็จบ ไปแล้วนะครับสำหรับ มาราธอนที่นครพนมวันนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับไปที่ห้องพักนะครับ เพราะว่าเหนื่อยมากเลยนะสัมภาษณ์คนมาไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่าในเส้นทางเนี่ยถ่ายมาให้ดูก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะวันนี้เพลินๆเลยนะครับ ก็บรรยากาศ แบบนี้แหละนะครับสำหรับนครพนมคำม่วนนะครับ คือเส้นทางเนี่ยวิ่งข้ามไปที่ฝั่งลาวนะครับ ที่ แขวงคำม่วนนะครับ เมืองท่าแขกนะครับ แล้วก็วกกลับมา เข้าเมืองยาวไปเลย เอ้ยบ๊ายบายเจอกัน เออเจอกันเจอกัน แฮมเพชรศึกษานะครับ ก็เจอกันในคลิปแล้วนะครับ คุยกันแล้วครับคุยกันแล้ว ก็เข้ามาพร้อมกันกับแฮมนะครับวันนี้ วิวโขงจากห้องพักนะครับ <laughs> ก็หนีกลับมาที่ห้องพักเรียบร้อยนะครับ เพราะว่า เหนื่อย <laughs> วิ่งไกลนะครับที่ สี่สิบจุดสาม กิโลเมตร วันนี้ระยะไม่ครบนะครับ เวลา สามชั่วโมงยี่สิบเจ็ดนาทีสิบเก้าวินาทีเป็นเพสประมาณ ห้าศูนย์แปด ผมก็วิ่งคุมมาเรื่อยๆนะครับ เส้นทางมันค่อนข้างที่จะสวยงามนะแล้วก็มีการถ่ายคลิปเยอะ แล้วก็มีการทักทายข้างทางอะไรเพลินๆนะครับ มันก็เลยทำให้เวลามันช้าลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ช่วงหลังๆก็จะมา เจอกับทางของกลุ่ม half marathon ด้วยนะครับ ก็แซงยาก แต่ผมก็ไม่ได้เน้นความเร็วอะไรมากสำหรับวันนี้ นะครับ มาวิ่งเก็บบรรยากาศเพลินๆอย่างที่ได้ดูกันสำหรับอันดับนะครับก็อยู่ที่ overall สี่สิบ นะครับ เป็นฝ่ายชายเนี่ยอยู่อันดับ สามสิบหก แล้วก็รุ่นอายุอยู่อันดับ สิบสอง นะครับ ก็เต็มที่แล้ว ขาแรงมาเยอะมากๆนะครับ เจอหลายๆท่าน ทักทายกันเพลินๆวิ่งคุยกันไปด้วยนะครับ วันนี้ใครเจอก็ ชวนคุยไปด้วยนะครับ ก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่ก็เออคุยกันเพลินๆนะครับ เน้นบรรยากาศมันก็ไม่มีแดดดีมากๆเลยวันนี้นะครับสำหรับแนวหลังตอนแรกผมก็เป็นห่วงนะว่าเออป่านนี้เนี่ยก็ยังไม่คัตออฟนะ เพิ่งจะไปหกชั่วโมงกว่านะครับ ตอนนี้ยังมีคนวิ่งเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่ามาอยากให้มากันนะครับเหมือนอย่างที่หลายๆท่านก็เชิญชวนสำหรับเจ้าถิ่นนะครับ ส่วนผมก็เป็นคนอีสานเหมือนกันอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงแถวๆนี้นะครับ ก็มานครพนม ทุกครั้งที่มีโอกาสเลยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมจะขอลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย